สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 23 กันยายน 2565 ลงคลิปให้กับสมาชิก ท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นำมาสรุปจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลกันออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 22 กันยายน 2565 กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 354 2 ตัวบน 54 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 64 ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติ ทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 777 ครับ 2 ตัวบน 77 2 ตัวล่าง 35 และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออก 615 เลขท้าย 2 ตัวบน 15 2 ตัวล่าง 55 นะครับนี่คือผลการออกสลากหวย ฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 22 กันยายนครับมาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้าย 3 ตัวบน หวยฮานอยปกติซึ่งออก 777 นะครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับนำเลข7คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 3580 ครับ 3580 หลัก 10 ครับนำเลข7คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 2570 ครับ 2570 และหลักหน่วยครับ นำเลข7คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 4590 ครับ 4590 นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 23 กันยายนครับ มาดูการจับคู่ในชุด 2 ตัวบนครับผมนำหลัก 14 ตัว 2570 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 4590 จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 2 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 2 4 2 5 2 9 2 0 5 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 5 4 5 5 5 9 5 0 7 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 7 4 7 5 7 9 7 0 นะครับ 0 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 0 4 0 5 0 9 0 0 รวมทั้งหมดในชุด 2 ตัวบน 16 ชุดครับ มาลุ้นครับ 16 ชุดนี้จะมาตามสูตรไหมครับ ส่วนชุดเด่นครับ ผมจัดตัดจาก 16 ชุดให้สมาชิกดูครับ มาดูหลัก 10 ครับ 4 ตัวครับ 2570 ครับ 2570 ดึงเลข 2 ครับ ดึงเลข 2 ดึงเลข 7 วางหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 4590 ครับ 4590 ดึงเลข 4 ครับ ดึงเลข 4 ดึงเลข 9 วางหลักหน่วยครับ ผมนำหลัก 10 2 ตัว 2 และ 7 จับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัว 4 และ 9 ครับ จะได้ชุดเด่น 2 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุด 2 ตัวบนครับที่สรุปจับคู่ไว้ก็มี 2 4 2 9 7 4 7 9 4 ชุดครับ 2 4 2 9 7 4 และ 7 9 4 ชุดครับ นี่คือชุด 2 ตัวบนหวยฮานอยครับ ส่วนในชุด 3 ตัวบนนะครับ ในชุด 3 ตัวบนมาดูด้านหลักร้อยครับ หลักร้อย 4 ตัวครับ 3580 ครับ 3580 ดึงเลข 3 ครับ ดึงเลข 3 นะครับ และดึงเลข 8 2 ตัวครับวางหลักร้อยครับ ผมนำหลัก 10 2 ตัวครับ3นำหลักร้อย 2 ตัว 3 และ 8 ครับนำมาจับคู่กับ ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุด 2 4 2 9 7 4 7 9 ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ ในชุด 3 ตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับ 3 นะครับวางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดเด่น 3 2 4 3 2 9 3 7 4 3 7 9 8 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดได้ 8 2 4 8 2 9 8 7 4 และ 8 7 9 รวมทั้งหมด 8 ชุดครับ ในชุด 3 ตัวบน 8 ชุดด้วยกันครับ ผมจะสรุปชุดเน้นและชุดรองในชุด 2 ตัวบนและ 3 ตัวบนให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับ ในชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับ 2 4 2 9 7 4 และ 79 ครับ ชุดเน้นครับ เน้นไปที่ 79 ครับ เน้นไปที่ 79 นะครับ ชุดรองครับ รองที่ 24 ครับ รอง 24 เน้น 79 รอง 24 ส่วนชุด 3 ตัวบนทั้งหมด 8 ชุดครับ ใน 8 ชุดนี้ครับ ชุดเน้น เน้นไปที่ 379 ครับ เน้นไปที่ 379 ชุดรองไปที่ 824 ครับ รอง 824 นี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุด 2 ตัวบนและ 3 ตัวบนหวยฮานอยครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยพิเศษปกติและ VP สูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 นาทีถึง 18:30 นาทีครับ มาดูเลขท้าย 2 ตัวล่างกันต่อครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่ 22 ออก 35 ครับ ในงวดล่าสุดออก 35 ครับ หลัก 10 ครับ ผมนำเลข 3 คำนวณหาเลขเป็นประจำหลัก 10 ในงวดวันที่ 23 นะครับ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 2 4 7 9 ครับ 2 4 7 9 หลักหน่วยครับนำเลข 5 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 4 ตัวมี 4 5 9 0 ครับ 4 5 9 0 นี่คือเลขเด่นหลัก 10 และหลักหน่วย เลขท้าย2ตารางหวยฮานอยครับในหลัก 10 4 ตัวครับ 2 4 7 9 ครับดึงเลข 4 ครับดึงเลข 4 ดึงเลข 9 วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 4 5 9 0 ครับ 4 5 9 0 ดึง 2 ตัวครับดึงเลข 4 ครับดึงเลข 4 และดึงเลข 9 2 ตัววางหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลัก 12 ตัวครับ 4 และ 9 จับคู่หลักหน่วย 2 ตัว 4 และ 9 อยู่ในชุดเด่น 2 ตัวล่างหวยฮานอยเด่นครับในชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้มี 4 4 4 9 9 4 9 9 ครับ 4 4 4 9 9 4 และ 9 9 4 ชุดครับเป็นเลขไทย2ตารางหวยฮานอยครับใน 4 ชุดนี้ครับชุดเด่นเน้นไปที่ 49 ครับเด่นเน้นไปที่ 49 นะครับรองไปที่ 99 ครับรอง 99 เน้น 49 รอง 99 นี่คือชุดเลขไทย2ตัวล่างของหวยฮานอยมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP ครับสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 นาทีถึง 18:30 นาทีครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP ครับงวดประจำวันที่ 23 กันยายนครับเลขเด่นที่ผมได้สรุปเลขในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับที่สรุปจับคู่จากสูตรคำนวณไว้ครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 4 2 9 7 4 7 9 4 4 4 9 9 4 และ 99 รวมทั้งหมด 8 ชุดครับใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างมาได้ทั้ง 3 ฮานอยพิเศษปกติและ VP ครับมาดูชุดเน้น 3 ตัวบนครับสรุปชุดเน้น 3 ตัวบนเน้นไปที่ 379 ครับเน้น 379 2 ตัวบนเน้น 79 2 ตัวล่างเน้น 49 ครับนี่คือชุดเน้นครับส่วนชุดรองครับ 3 ตัวบนรอง 824 ครับ 3 ตัวบนรอง 824 2 ตัวบนรอง 24 2 ตัวล่างรอง 99 ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองในชุด 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างครับส่วนเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้น 7 ครับวิ่งล่างเน้น 9 ครับบน 7 ล่าง 9 ครับในชุดเน้นและชุดรองชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างก็จะมี 7 9 นะครับ 7 9 4 9 2 4 9 9 รวมทั้งเลขวิ่งบนล่างจับคู่กัน 7 9 9 7 เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดประจำวันที่ 23 กันยายนครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยฮานอยมาได้ทั้ง 3 ฮานอยครับพิเศษปกติและ VP ครับสูตรคำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ 18:15 นาทีถึง 18:30 นาทีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณารับชมก่อนตัดสินใจครับตัวเลขที่ได้นำลงคลิปสมาชิกดูเป็นแนวทางนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ต้องมารอลุ้นกันในงวดวันที่ 23 กันยายนครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตาม รับชมชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ลงคลิปสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำลงคลิป ให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับ พิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 23 กันยายน 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ